สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดประจำเดือนสิงหาคมนี้ ขอแขวนผ้าแอสเตทโลมาอันละ สามสิบสาม บาท ราคาพิเศษซื้อ สอง แถม หนึ่ง ตลับเมตร สามจุดห้า เมตร จากราคาปกติ สี่สิบห้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง ยี่สิบแปด บาท ตะแกรงกันกลิ่นทองเหลืองชุบ ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท พิเศษซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ถังบำบัดน้ำเสีย หกร้อย ลิตร ปกติ สองพันแปดร้อย บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองพันสองร้อยแปดสิบ บาท แท้งน้ำช้างแกรนิต หนึ่งพัน ลิตร จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ฝา ที พี ไอ หกคูณสาม เมตร แดงเมเปิล จากราคาปกติ หกสิบเก้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หกสิบสอง บาท ไม้ยางทำแบบ สิบ มิลลิเมตร จากราคาปกติ สองร้อยหกสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองร้อยสามสิบแปด บาท ไวเมต สามจุดสี่คูณยี่สิบห้า เมตร ปกติ เจ็ดร้อยสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หกร้อยยี่สิบแปด บาท เหล็ก ซี สาม นิ้วคูณ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร จากราคาปกติ สามร้อยสี่ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ซื้อชักโครกอัจฉริยะราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี อ่างอาบน้ำมูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ พิเศษสำหรับเดือนสิงหาคมโปรโมชั่นรักแม่ห่วงใยแม่ คุ้มครองอุบัติเหตุให้แม่ สี่แสน บาท เพียงสะสมยอดซื้อ เก้าหมื่น บาทตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ก็จะสามารถแสดงความรักให้คุณแม่ได้ค่ะ วัดเขตนาบุญญารามจัดพิธีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลเข้ารับการแจกข้าวสาร ตำรวจภูธรขลุงโชว์ผลงานตามรวบอดีตสามีเก่าฆ่ารัดคอสาววัย สามสิบ ปี หลังตามง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เราเริ่มข่าวแรกกันที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ได้จัดการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบ และติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดจันทบุรี ครั้งที่ หกทับสองห้าห้าแปด ค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบ และติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดจันทบุรี ครั้งที่ หกทับสองห้าห้าแปด โดยมีพลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุม สำหรับการจัดการประชุมในครั้งนี้ได้มีการแนะนำอนุกรรมการสำหรับการประชุมในครั้งนี้ได้มีการแนะนำอนุกรรมการตรวจสอบ และติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดจันทบุรีที่ได้รับแต่งตั้งใหม่สองท่าน ได้แก่นายณัฐวุฒิสุขเกษม และนายจอมศักดิ์ภูติรัตน์ อีกทั้งยังได้มีการสรุปผลการปฏิบัติของศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งภูธรจังหวัดจันทบุรี โดยสายโทรเข้าทั้งหมด ห้าหมื่นสามสิบเจ็ด ครั้ง แจ้งเหตุ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง โทรก่อกวนไม่แจ้งเหตุอีก สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ครั้ง และได้มีการประชุมร่วมกันแก้ไขอุบัติเหตุบนท้องถนน สายจันทบุรีสระแก้ว บริเวณแยกมะขามอีกทั้งยังได้มีการสรุปสถิติคดีอาญา สี่ กลุ่ม ระหว่างปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และรายงานผลงานที่น่าสนใจของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีอีกด้วยค่ะ ทางด้านอาสนาวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนจังหวัดจันทบุรีค่ะ ได้จัดพิธีมิสซาเทิดทูนไม้กางเขน และพิธีรับสมาชิกคารวะรักไม้กางเขนรุ่นที่ห้าค่ะ เช้านี้ที่อาสนาวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนจังหวัดจันทบุรี คุณพ่อทรงวุฒิปทีปสุขจิต เป็นประธานในการนำขบวนแห่ไม้กางเขน เข้าสู่ในพิธีอาสนาวิหาร ซึ่งในวันนี้มีเหล่าบรรดาซิสเตอร์ และคริสตศาสนิกชนจากจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมในพิธีมิสซา เพื่อร่วมกันเฉลิมฉลองเทิดทูนไม้กางเขน และพิธีรับสมาชิกคารวะรักไม้กางเขนรุ่นที่ห้า ทั้งนี้พิธีฉลองนี้ได้นำเข้ามาจากจารีตลาตินที่กรุงโรมในศตวรรษที่เจ็ด ดังนั้นวันที่ สิบสี่ กันยายนของทุกปี จึงเป็นวันที่พระศาสนาจักรฉลองเทิดทูนไม้กางเขน ฉลองการไถ่กู้มนุษยชาติของคริสตเจ้า ดังนั้นวันฉลองวันนี้นอกจากจะเป็นการฉลองเทิดทูนความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าฉลองเทิดทูนความรอดพ้นพระคริสต์เจ้าทรงนำมาให้แก่เราทุกคนแล้วยังเป็นวันฉลองความเชื่อและขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักอันยิ่งใหญ่และความเชื่อที่เหล่าคริสตชนได้รับให้เดินตามหนทางแห่งไม้กางเขนของพระเยซูเจ้าเสมอเทิดทูนความรักของพระเจ้าให้กลายเป็นความรักของเราและตรอกตรึงชีวิตของเรากับความรักอันยิ่งใหญ่แห่งไม้กางเขนของพระองค์ตลอดไป ส่วนทางด้านวัดเขตนาบุญญารามค่ะได้จัดพิธีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลเข้ารับการแจกข้าวสารค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีเชื้อสายจีนและไทยเดินทางมายังวัดเขตนาบุญญารามโดยมีประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลเข้ารับการแจกข้าวสารจากทางวัดเขตนาบุญญารามซึ่งมีการแจกข้าวสารให้ประชาชนกว่า ห้าพัน ถุงประชาชนทั่วไปเดินทางมารับการแจกข้าวสารจนล้นบริเวณพิธี ประเพณีทิ้งกระจาดเป็นความเชื่อของพุทธบริษัทฝ่ายจีนมหายานประเพณีถือปฏิบัติมาเนิ่นนานสมัยพุทธกาล สองพัน กว่าปีล่วงมาแล้วในสมัยนั้นเล่ากันว่าพระอานนท์เป็นเถระผู้ริเริ่มทำเป็นองค์แรกโดยพระพุทธองค์ทรงแนะนำให้พระอานนท์ทำการสะเดาะเคราะห์เพื่อให้รอดพ้นจากบ่วงกรรมให้พระอานนท์ทำพิธีกรรมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เปรตและดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วโดยการนิมนต์พระภิกษุสงฆ์สวดพระพุทธมนต์และแจกจ่ายสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นทายทานแก่สัตว์โลกผู้ยากไร้ทั้งหลาย และอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณไร้ญาติที่กำลังทุกข์ทนอยู่ในนรกภูมิหรือที่กำลังล่องลอยขอส่วนบุญอยู่ค่ะ ในช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาดูความคืบหน้าของตำรวจภูธรขลุงค่ะได้โชว์ผลงานรวบอดีตสามีเก่าสาววัย สามสิบ ปีค่ะหลังตามง้อขอคืนดีแต่ไม่เป็นผลสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดทั้งปี มาป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ โดยใช้หลัก ห้า ปอ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในภาชนะ ปล่อยปลาให้กินลูกน้ำยุงลาย ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านและชุมชน ปฏิบัติโดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัว
กลับมาติดตามข่าวช่วงที่สองกันต่อนะคะ มาดูกันที่ผลงานของตำรวจภูธรขลุงค่ะ ได้โชว์ผลงานตามรวบอดีตสามีเก่าฆ่ารัดคอสาววัย สามสิบ ปีค่ะ หลังตามง้อขอคืนดีแต่ไม่เป็นผลค่ะ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจเอกเชนรงค์เหยือกเงิน ผู้กำกับการสภ.ขลุง พร้อมด้วยพันตำรวจโทจำนวนสมรส สารวัตรเวรสภ.ขลุง จังหวัดจันทบุรี นำกำลังตำรวจชุดสืบสวน ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ได้ควบคุมตัวนายพสิทธิ์อุดมสุข อายุ สามสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ที่ เก้า ตำบลบ่อ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี พ่อค้ารับซื้อมะพร้าวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังจากบันดาลโทสะลงมือใช้สายยางรัดคอนางนันทาหรือจอยสมดี อายุ สามสิบ ปี ซึ่งเป็นอดีตภรรยาเสียชีวิต ภายในบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับเก้า หมู่ที่ หก ตำบลบ่อ อำเภอขลุง เมื่อคืนวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา โดยที่ชาวบ้านที่ทราบข่าว ตลอดจนญาติของผู้เสียชีวิต มารุมดูหน้าของผู้ต้องหา พร้อมกับตะโกนด่าทอด้วยความโกรธเคือง และฝ่าเจ้าหน้าที่หวังรุมประชาทัณฑ์ผู้ต้องหาซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องกระจายกำลังเข้าดูแลความปลอดภัยอย่างหนาแน่น โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา นายทวินสมดีซึ่งเป็นพ่อของนางนันทา เข้าไปพบลูกสาว ถูกคนร้ายใช้สายยางรัดคอ นอนเสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการสืบสวนหาเบาะแสจนทราบว่า คนร้ายน่าจะเป็นนายพสิทธิ์อุดมสุขอดีตสามีเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่เฝ้าติดตาม จนเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาจึงพบตัวนายพสิทธิ์ที่บ้านพักเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ที่ เก้า ตำบลบ่อ อำเภอขลุง จึงนำตัวมาสอบปากคำและรับสารภาพในที่สุดว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆ่านางนันทาอดีตภรรยาจริง เนื่องจากโมโหที่เห็นผู้ตายหยามเกียรติลูกผู้ชายเล่นโทรศัพท์มือถือคุยกับกิ๊กต่อหน้าโดยที่ไม่สนใจตนเอง ทั้งนี้จากการสอบสวนของสารวัตรเวรเจ้าของคดีทราบว่านางนันทาผู้ตายเป็นคนที่ค่อนข้างมีอัธยาศัยและหน้าตาดีจนเลิกลากับนายพสิทธิ์ผู้ต้องหาไปไม่ถึงปีแต่นายพสิทธิ์ยังกลับตามมาง้อเพื่อขอคืนดีอยู่หลายครั้งแต่ไม่เป็นผลจนกระทั่งวันเกิดเหตุค่ะนายพสิทธิ์เกิดความโมโหจึงได้ลงมือก่อเหตุดังกล่าวก่อนจะหลบหนีไป นอกจากนี้จากการตรวจสอบประวัติยังพบว่านายพสิทธิ์เคยต้องโทษคดียาเสพติดมาก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่เดือนและซ้ำผู้ตายยังมาบอกว่ากำลังคุยกับแฟนใหม่อยู่จึงบันดาลโทสะจับศีรษะนางนันทาทุบลงกับพื้นพร้อมกับคว้าสายยางฝักบัวมารัดคอจนเสียชีวิตก่อนจะชิงโทรศัพท์มือถือผู้ตายติดมือไปเพื่อต้องการหาตัวแฟนใหม่ของอดีตภรรยาค่ะ
คนเห็นเหตุการณ์แต่อย่างใดนะครับ แต่จากการสืบสวนของตำรวจนะครับ เราสามารถรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆได้ ทั้งทั้งในที่เกิดเหตุ และทั้ง โทรศัพท์ที่ผู้ต้องหาเอาไปจากตัวผู้ตาย ทำให้เราสามารถรวบรวมพยานหลักฐาน และก็สามารถ ขอศาลอนุมัติออกหมายจับได้นะครับ ฉะนั้นในคดีนี้ทางญาติพี่น้องก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เราเราสามารถที่จะดำเนินคดี ได้อย่างแน่นอน อีกทั้งผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะครับ ว่าได้ก่อเหตุจริง อันเนื่องมาจากความหึงหวงของ ของผู้ชายนะครับ
ตอนตอนนั้นทางตำรวจสั่งการกันยังไงบ้างครับในการปฏิบัติการลงไป
ในการปฏิบัติการนับตั้งแต่เรารับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีศพ ของผู้หญิงตายนะครับ เราก็ต้องสืบในส่วนของที่มาที่ไป อันเป็นชนวนน่าสงสัยว่า เขาตายด้วยสาเหตุอะไร จาก คำบอกเล่าของชาวบ้าน ก็มีความสงสัยสามีเก่านะครับ ว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุ เพราะก่อนเกิดเหตุก็มีการขู่อาฆาตกัน ว่าจะ ทำร้ายหาก ผู้หญิงคนนี้คิดไปมี คนอื่นนะครับ
ทีมข่าว My News ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ วันนี้เรามาปิดท้ายกันด้วยข่าวของเทศบาลเมืองท่าช้างค่ะ ได้ลงพื้นที่ปรับปรุงพื้นที่บริเวณหน้าโค้งสนามเป้าค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารประกอบด้วยนายอุดมสุขศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง นายรัญจวนจันทรังสี เลขานุการนายกเทศมนตรีนายชาตรีพรทักษิณ นายวัฒนชัยใจบุญ สมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมปรับปรุงพื้นที่ นำหญ้ามาปูบริเวณพื้นที่หน้าวัดโค้งสนามเป้า สำหรับจุดประสงค์ในการปรับปรุงพื้นที่ในครั้งนี้ นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง ต้องการให้เกิดความสวยงามในพื้นที่บริเวณดังกล่าว เนื่องจากพื้นที่บริเวณดังกล่าว เป็นพื้นที่ที่อยู่หน้าวัดโค้งสนามเป้า มีประชาชนเข้ามาทำบุญที่วัดโค้งสนามเป้าเป็นจำนวนมาก จึงอยากให้เกิดความสวยงามและดูสะอาดตาและการปรับปรุงพื้นที่ดังกล่าว ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบกิจกรรมต่างๆในชุมชน และนำเครื่องออกกำลังกายมาให้บริการประชาชนในเขตพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่ทางช่อง My Cable เก้าสิบ ช่องชัดทุกช่องไม่ต้องใช้กล่องค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดประจำเดือนสิงหาคมนี้ ขอแขวนผ้าแอสเตทโลมาอันละ สามสิบสาม บาท ราคาพิเศษซื้อ สอง แถม หนึ่ง ตลับเมตร สามจุดห้า เมตร จากราคาปกติ สี่สิบห้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง ยี่สิบแปด บาท ตะแกรงกันกลิ่นทองเหลืองชุบ ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท พิเศษซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ถังบำบัดน้ำเสีย หกร้อย ลิตร ปกติ สองพันแปดร้อย บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองพันสองร้อยแปดสิบ บาท แท้งน้ำช้างแกรนิต หนึ่งพัน ลิตร จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ฝา ที พี ไอ หกคูณสาม เมตร แดงเมเปิล จากราคาปกติ หกสิบเก้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หกสิบสอง บาท ไม้ยางทำแบบ สิบ มิลลิเมตร จากราคาปกติ สองร้อยหกสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองร้อยสามสิบแปด บาท ไวเมต สามจุดสี่คูณยี่สิบห้า เมตร ปกติ เจ็ดร้อยสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หกร้อยยี่สิบแปด บาท เหล็ก ซี สาม นิ้วคูณ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร จากราคาปกติ สามร้อยสี่ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ซื้อชักโครกอัจฉริยะราคา สี่หมื่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีอ่างอาบน้ำมูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ พิเศษสำหรับเดือนสิงหาคมโปรโมชั่นรักแม่ห่วงใยแม่ คุ้มครองอุบัติเหตุให้แม่ สี่แสน บาท เพียงสะสมยอดซื้อ เก้าหมื่น บาทตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ก็จะสามารถแสดงความรักให้คุณแม่ได้ค่ะ